ก็ผมดักเตะดักแทงครับผมผมดักเตะดักแทงแม่นกว่า
อ่าเอายกสี่ยังคิดว่ายังได้อยู่ยกสามล่ะยกสามล่ะ
ก็ ครับ ก็ยกสามว่าผมยังได้อยู่นะผมคิดว่าใช่
อ่ายกสามยังได้อยู่ยกสี่ก็ยังได้อยู่แต่แตกใช่ไหม
ครับ ครับ
ยกห้านี่ล่ะ ยกห้าชิงดำเลยนะ
ก็ยกห้า ก็ยกห้าครับก็เลยผมผมเองผมว่าผมเข้าวงในได้ชุดหนึ่งก็ผมว่าน่าจะแตกแล้วแบบเนี้ยเขาก็ไม่เขาก็ไม่ค่อยออกเก่งอะไรแบบเนี้ยผมไปลื่นครับถ้าไม่ลื่นมา
โอ้ ก็ก็ อ่าอ่าอ่า อ๋อก็คือมีมีแค่ลูกเดียวที่
ครับใช่
ที่ที่ว่า เออเราไปลื่นเราไปเสียทรงตรงนั้น
ครับ ครับ
แต่ว่าภาพรวมเราคิดว่าเราก็ชนะใช่ไหม
ครับ
ชนะกี่ครั้งแล้ว
ก็จะ ไปครั้งนี้
ฮะ
ครับ ก็ก็
เจอกันกี่ครั้งแล้ว
ก็จะ เจอมาสองครั้งครับ
สองครั้งก็คือชนะหมดใช่ไหมเอาละครับอนาคตนี่ยังไงเราเราอยากจะชิงแชมป์อะไรยังไง
ครับ ก็อยากจะชิง
มีโอกาสอะ
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ดีกว่าครับ
อ่ามีโอกาสเอาชิงแชมป์อ่าบอกบอกบอกแฟนคลับหน่อยแฟนบอลหน่อยบอกแฟนบอลบอกกัน
ก็ ก็ ก็จะติดตามผมตลอดไปนะครับผมมาทำถึงวันนี้ครับ
อ่า อ่าเอาละครับผมไปเดี๋ยวให้น้องไปเย็บแผลแตกก่อนนะครับผม